ขณะที่วิ่งอยู่ดุ่งเยินก็ตกลงไปในหลุม เขาสัมผัสได้ถึงความนุ่มนิ่มจากข้างใต้ เขาตกใจมากที่พบว่าตัวเองตกลงมาจากที่สูงแต่กลับไม่เป็นอะไรเลย เมื่อลุกขึ้นยืนได้ เขาจึงเห็นว่าตัวเองอยู่ในหลุมฝังศพหมู่ และเป็นศพเหล่านั้นที่ช่วยรับแรงกระแทกทั้งหมดตอนที่เขาร่วงลงมา ด้วยความหวาดกลัวเขาจึงรีบวิ่งหนีออกไปจากที่นั่น เหตุผลไม่ใช่เพราะเขากลัวศพนับหมื่นที่นี่ และพวกมายาที่ไล่ล่าจะทำให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ วิ่งเร็ว ชายสองคนที่เพิ่งได้รับคำสั่งกำลังจะลงมือ ก็ถูกธนูและหอกพุ่งเข้ามาจากด้านหลัง เมื่อเห็นเหยื่อเบื้องหน้าหลบการโจมตีได้หลายครั้ง พวกมายาจึงโกรธแค้นใช้ไม้เหวี่ยงก้อนหินออกไปอย่างแรง ชายคนนั้นถูกหินกระแทกล้มลงกับพื้นสลบไป เพื่อนที่อยู่ข้างๆเห็นดังนั้น จึงได้แต่เร่งความเร็วทิ้งระยะห่างจากพวกเขา แต่ก่อนหน้าชาวมายานักล่าผู้มีพรสวรรค์ทุกสิ่งที่เขาทำดูเหมือนจะไร้ประโยชน์หอกถูกขว้างออกไปราวกับมีระบบนำวิถีหมุนคว้างกลางอากาศสองรอบครึ่งก่อนจะปักเข้าที่อกของเหยื่ออย่างแม่นยำเมื่อเห็นความหวังอยู่ตรงหน้าแม้จะถูกหอกแทงทะลุร่างชายคนนั้นก็ยังไม่ยอมแพ้เพียงเพราะชาวมายาได้สัญญากับเขาไว้ว่าแค่เขาสามารถวิ่งไปถึงทุ่งข้าวโพดข้างหน้าได้เขาก็จะมีโอกาสรอดชีวิตและพวกที่อยู่ด้านหลังก็ได้แต่ยืนหัวเราะเยาะดูเหตุการณ์นี้พวกมันสนุกกับอำนาจที่มอบความหวังให้เหยื่อแล้วก็พรากมันไปเพราะนี่คืออำนาจที่พระเจ้าเท่านั้นที่จะมีได้ทันใดนั้นชาวมายาคนหนึ่งที่เฝ้าไร่ข้าวโพดก็วิ่งเข้ามาเขาจัดการปลิดชีพเหยื่อที่กำลังจะตายพวกมันไม่ยอมให้ใครหลุดรอดไปได้เหยื่อใดๆก็ตามที่มีโอกาสจะกลายเป็นศัตรูพวกมันจะกำจัดตั้งแต่ในน้ำนั่นคือหลักการเอาตัวรอดที่ยั่งยืนของชาวมายาบนผืนแผ่นดินนี้ถัดมาไม่นานชายอีกสองคนก็ถูกผลักออกมาจากฝูงชนครั้งนี้พวกเขาได้เรียนรู้จากเพื่อนร่วมทางที่มาก่อนหน้าวิ่งด้วยความเร็วราวกับหนีตายและการวิ่งแบบหักหลบของทั้งสองคนนั้นสร้างความลำบากให้กับชาวมายาอยู่บ้างแม้แต่หอกที่มีอานุภาพร้ายแรงก็ยังถูกหลบได้ด้วยความรู้สึกเสียหน้าชาวมายาทั้งหมดจึงลงมือพร้อมกันอาวุธในมือราวกับไม่ต้องซื้อหาขว้างออกมาจนหมดแต่สุดท้ายพวกเขาก็ไม่สามารถแตะต้องแม้แต่เส้นผมของคนทั้งสองได้ในตอนนั้นนักธนูในฝูงชนก็ทนดูต่อไปไม่ไหวอีกต่อไปเขาเล็งธนูขึ้นฟ้าแล้วปล่อยลูกธนูออกไปในมุมที่แปลกประหลาดมากลูกธนูพุ่งทะลุหัวของชายคนหนึ่ง เมื่อเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนหัวหน้าเผ่ามายันก็เลียนแบบบ้างเขาเริ่มทำตามท่าทางของนักธนูลูกธนูพุ่งปักเข้าที่ท้องของรูดี้นึกว่าภัยร้ายผ่านพ้นไปแล้วทหารยามไร่ข้าวโพเล่กำลังจะเข้าไปเก็บกวาดสนามรบก็ถูกชายคนหนึ่งที่บาดเจ็บสาหัสคว้าข้อเท้าเอาไว้ หนีไป เขาหวงแหนเวลาที่เพื่อนร่วมรบเสียสละให้พยายามหักลูกธนูที่ปักอยู่บนท้องออกเมื่อทหารยามจัดการปัญหาเสร็จกำลังจะเข้าไปปลิดชีพเขาเขาก็รับมีดสั้นได้ทันเวลาลูกธนูหักในมือของเขาแทงเข้าที่คอของมายาหัวหน้าเผ่ายืนอยู่ไม่ไกลยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งลูกชายที่อยู่ข้างหน้าเสียล้มลงกับพื้นเขาจึงเพิ่งเข้าใจว่ารูดี้ถึงแม้จะบาดเจ็บสาหัสก็ยังสามารถตอบโต้ได้เมื่อเห็นลูกชายตายแล้วหัวหน้าเผ่าก็ไม่สามารถรักษาความสงบไว้ได้อีกต่อไปส่วนรูดี้กัดฟันทนความเจ็บปวดดึงลูกธนูที่เอวออกไม่สนใจหอกที่พุ่งเข้ามาในวินาทีนั้นเขาได้ฝากชีวิตไว้กับพระเจ้าวิ่งอย่างไม่ลังเลไปยังทุ่งข้าวโพดความตายของเพื่อนร่วมเผ่าทำให้ชาวมายารู้สึกถึงภัยคุกคามเป็นครั้งแรกพวกมันเริ่มไล่ล่าอย่างเอาเป็นเอาตายทันทีที่วิ่งออกจากทุ่งข้าวโพดจากัวพอก็ตกลงไปในหลุมยุบเมื่อเขาฟื้นขึ้นมาก็ต้องตกตะลึงกับภาพเบื้องหน้าเบื้องหน้าเขาคือซากศพไร้หัวจำนวนมาก รู้สึกได้ถึงศัตรูที่กำลังคืบคลานเข้ามาด้านหลังรูดี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสจึงได้แต่ปีนขึ้นต้นไม้ใหญ่เพื่อหลบหนีการตามล่าเขาได้ยินเสียงฝีเท้ามากมายด้านล่างเขาพยายามอดทนต่อความเจ็บปวดอย่างรุนแรงไม่กล้าส่งเสียงใดๆออกมาแต่เลือดจากบาดแผลกลับหยดลงมาตามใบไม้ใส่หลังของชาวมายาคนหนึ่งโชคดีที่ความสนใจของศัตรูทั้งหมดมุ่งไปข้างหน้าพวกมันไม่ทันสังเกตเห็นความผิดปกติด้านหลังและรูดี้ก็รอดตายมาได้แต่ยังไม่ทันได้ดีใจเขาก็เห็นลูกเสือดำตัวเล็กเท่าฝ่ามือปรากฏขึ้นตรงหน้าทันใดนั้นเสียงคำรามก็ดังขึ้นจากด้านหลังเขาเมื่อรูดี้หันกลับไปมองเสือดำตัวเต็มวัยตัวหนึ่งกำลังจ้องมองมาที่เขาในตอนนั้นชาวมายันที่อยู่อีกฝั่งดูเหมือนจะรู้ตัวว่ามีบางอย่างผิดปกติไล่ตามมาไกลขนาดนี้แต่ก็ไม่พบเบาะแสอะไรเลยขณะที่พวกเขากำลังสับสนหนึ่งในนั้นก็เห็นรอยเลือดที่หลังของเพื่อน มันอยู่บนต้นไม้ ทุกคนแหงนหน้ามองขึ้นไปบนต้นไม้ทันทีที่พวกเขาเห็นพวกเขาก็เริ่มแยกย้ายกันออกตามหาแต่คราวนี้รูดี้ไม่ได้เล่นซ่อนหาชาวมายาอีกต่อไปกลับจงใจเปิดเผยตัวตนให้พวกเขาเห็นเพราะตอนนี้เขากำลังถูกเสือดำไล่ล่าแต่ด้วยทัศนวิสัยที่ถูกบดบังชาวมายาจึงมองไม่เห็นเสือดำที่อยู่ด้านหลังเขาพวกเขาจึงกรูกันเข้ามาล้อมเขาไว้อย่างไรก็ตามเพียงเสี้ยววินาทีต่อมาความรีบร้อนก็ทำให้พวกเขาทั้งหมดตกหลุมพรางที่รูดี้วางไว้ พวกที่ไล่ตามมาทันแต่ไม่ได้ไล่ล่ารูดี้ในทันทีแต่กลับใช้หอกแทงเสือดำให้ตายก่อนแต่สุดท้ายก็มาสายเกินไปเหยื่อถูกทำร้ายจนเสียโฉมไปมากครั้งนี้ความแค้นระหว่างพวกเขากับรูดี้ยิ่งฝังรากลึกยิ่งกว่าเดิมความแค้นทั้งใหม่และเก่าที่พุ่งพล่านทำให้ชาวมายาไม่ยั้งแรงไล่ตามรูดี้ไปติดๆอาวุธในมือของพวกเขาก็พุ่งเป้าหมายไปที่เขาอย่างไรก็ตามรูดี้หลบได้อย่างคล่องแคล่วแต่ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปสุดท้ายคนที่ต้องตายแน่ๆคือเขาด้วยความคิดนั้นรูดี้เสี่ยงวิ่งออกจากป่าทึบ และเบื้องหน้าเขาก็คือน้ำตกสูง1,000 เมตรเมื่อเห็นชาวมายาไล่ตามมาติดๆเขาแทบไม่มีเวลาคิดอะไรเลยร่างกายของรูดี้ก็เลือกทางรอดให้ตัวเองโดยอัตโนมัติเผชิญหน้ากับอันตรายที่จะถูกชาวมายาแยกร่างเขาเลือกที่จะกระโดดลงน้ำตกที่มีโอกาสรอดชีวิต 50% ชาวมายามองดูศัตรูตกลงไปจากที่สูงหลายพันเมตร ต่างก็รู้สึกยินดีกับการกระทำที่โง่เขลาของรูดี้แต่ในตอนนั้นเองใต้ผืนน้ำก็ปรากฏร่างของใครบางคนขึ้นมาแล้วเขาก็พยายามว่ายน้ำเข้าฝั่งแม้จะบาดเจ็บเขาได้หันไปประกาศชัยชนะให้ชาวมายาที่อยู่เบื้องบนได้รู้ได้ยินเสียงหัวเราะเยาะของรูดี้จากด้านล่างแต่รูดี้ก็ทำอะไรเขาไม่ได้หัวหน้าเผ่ามายาโกรธจนหน้าแดงก่ำเมื่อเห็นสีหน้าของหัวหน้าลูกน้องคนหนึ่งจึงอาสาไปอ้อมไล่ตามจากทางด้านข้างแต่ดูเหมือนว่าเขาจะประจบประแจงผิดคนเสียแล้ว ลม ลม หลังจากที่ได้ฆ่าคนขี้ขลาดด้วยมือของตัวเองร่างของผู้คนก็กระโดดลงมาจากน้ำตก แกนิตแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดีเหมือนรูดี้หัวกระแทกกับโขดหินตายทันที อย่างไรก็ตามเมื่อต้องเผชิญกับโอกาสรอดชีวิต 50% ไม่นึกเลยว่าพอวิ่งเข้าป่าผมจะตกลงไปในบึงโดยบังเอิญขณะที่ร่างของรูดี้กำลังจมลงไปเรื่อยๆเขาคว้ากิ่งไม้กิ่งเดียวไว้ราวกับเป็นฟางเส้นสุดท้ายแต่ไม่ว่ากิ่งไม้อันเล็กนั้นจะรับน้ำหนักตัว 125 กิโลกรัมของเขาไม่ไหวและเมื่อเถาวัลย์ขาดก็หมายความว่ารูดี้หมดโอกาสรอดชีวิตแล้วแต่ในจังหวะนั้นเองมีมือยื่นออกมาจากบึงอย่างกระทันหันรูดี้ใช้แรงเฮือกสุดท้ายแกว่งมือไปมาในนั้นไม่นานเขาก็คว้าพื้นดินที่อยู่ไม่ไกลได้เมื่อคลานออกมาจากบึงเขาก็กลายเป็นคนโคลนไปแล้วถึงอย่างนั้นรูดี้เพิ่งผ่านประสบการณ์เฉียดตายมาหมาดๆเขาจึงไม่รีบหนีเพราะเขารู้ว่าถ้าไม่จัดการกับพวกมายาที่ไล่ล่าเขามาข้างหลังความรู้สึกเฉียดตายเมื่อครู่นี้จะตามหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิตผมเลยตัดสินใจว่าจะไม่วิ่งหนีเหมือนหมาหลงทางอีกต่อไปเขาต้องการเปลี่ยนจากการตั้งรับมาเป็นฝ่ายรุกหลังจากนั้นเมื่อพวกมายาที่ตามหลังมาทันในมือของเขาก็มีห่ออะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นมาเขาไม่พูดพร่ำทำเพลงโยนอาวุธในมือออกไป อาศัยจังหวะที่ฝูงผึ้งขวางพวกมายาไว้เขาเข้าไปในป่าและหักหนามแหลมบนต้นไม้จากนั้นก็ใช้หนามแหลมนั้นแทงลงบนหลังคางคกพิษซ้ำๆหลังจากเตรียมการทุกอย่างเสร็จสิ้นเขาก็ซ่อนตัวในเงามืดคอยดูชาวมายาที่หนีรอดจากฝูงผึ้งมาได้จากนั้นเล็งไปที่คนที่ล่าหลังอยู่ด้านหลังแล้วจึงปล่อยการโจมตีที่แรง พิษของกบแพร่กระจายไปทั่วร่างกายของชายคนนั้นอย่างรวดเร็วแต่เสียงคำรามของเขาก่อนตายก็ได้ยินไปถึงเพื่อนร่วมทางที่อยู่ข้างหน้าพวกเขาจึงรีบหันกลับมาทันทีท่านเห็นรูดี้กำลังจะเก็บอาวุธพอดีทันทีที่ทั้งคู่เจอกันบรรยากาศโดยรอบก็เย็นเยียบลงจนแทบจะจับตัวเป็นน้ำแข็งจนตรอกเจอหน้าใครกล้ากว่าคนนั้นชนะความแค้นระหว่างพวกเขาลึกเกินกว่าจะลบเลือนได้ทั้งคู่พุ่งเข้าใส่กันเกือบจะพร้อมกันในจังหวะที่ขวานกำลังจะฟาดลงบนหัวของรูดี้เขาก้มหลบการโจมตีที่รุนแรงของชาวมายาได้ถึงแม้ว่าศีรษะจะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ถึงแม้จะลื่นเขาก็ยังไม่ลืมที่จะเก็บอาวุธที่ตกอยู่บนพื้นจากนั้นรูดี้ก็รีบลุกขึ้นมาหมุนตัวโดยอาศัยแรงเฉื่อยและปล่อยหมัดใส่คู่ต่อสู้เข้าอย่างจังเจ้ามายาโดนหมัดเข้าไปถึงกับมึนงงทรุดลงไปคุกเข่ากับพื้นด้วยหลักการตีงูให้ตายต้องตีที่หัวเขาจึงไม่รีรอที่จะส่งมันไปลงนรกแต่ทันใดนั้นฝนก็เทลงมาอย่างหนักดูเหมือนเขาจะนึกอะไรขึ้นได้แม้จะบาดเจ็บแต่เขาก็วิ่งสุดชีวิตไปในทิศทางหนึ่งเมื่อเขาไปถึงที่นั่นเขาพบว่าภรรยาและลูกของเขาติดอยู่ในหลุมจมอยู่ในน้ำฝนและร้องขอความช่วยเหลือเขาตั้งใจจะช่วยพวกเขาขึ้นมาแต่ชาวมายาที่ไล่ตามเขามาติดๆก็มาถึงเพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเองและครอบครัวรูดี้ถูกบังคับให้ล่อศัตรูไปก่อนแต่เพราะความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของภรรยาทำให้เขาหนีอย่างไม่เต็มที่ไม่นานก็ถูกหัวหน้าเผ่ามายาไล่ตามทันยังไม่ทันได้ตอบโต้เขาก็ถูกธนูของศัตรูพุ่งทะลุอกเขาไม่ยอมแพ้กัดฟันทนความเจ็บปวดอย่างรุนแรงลุกขึ้นยืนและหักธนูที่ปักอยู่บนตัวออกทันใดนั้นเขาก็จ้องมองมายาที่ทำให้เขาต้องตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ด้วยความเดือดดาลแน่นอนว่าหัวหน้าก็ไม่ปล่อยเขาไปพุ่งเข้าใส่ด้วยความมุ่งมั่นแต่ไม่ว่าตัวเองได้ตกหลุมพรางที่รูดี้วางเอาไว้ รอจนกระทั่งมายาสองคนที่ตามหลังมาถึงหัวหน้าของพวกเขาก็สิ้นใจไปนานแล้วเมื่อเห็นดังนั้นรูดี้ก็รีบหนีไปเมื่อมองย้อนกลับไปตอนที่มาถึงมีกัน10 กว่าคนตอนนี้เหลือแค่2คนชาวมายาโกรธแค้นจึงไล่ตามพวกเขาไปจนกระทั่งวิ่งมาถึงทะเลทั้ง3คนก็ตกตะลึงกับภาพที่เห็นตรงหน้าชาวมายาหมดความกล้า เพราะสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าพวกเขาคือวัตถุขนาดมหึมา นี่คือสิ่งที่ทั้งสองคนไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต ทันใดนั้นพวกเขาก็เดินไปหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่กำลังเตรียมเทียบท่าโดยไม่รู้ตัว อย่างไรก็ตามรูดี้ยังคงมีสติอยู่ เพราะครอบครัวของเขายังคงรอเขาอยู่ในหลุม เมื่อเขากลับมา เขาพบว่าภรรยาและลูกชายของเขาปลอดภัย และภรรยาของเขายังให้กำเนิดลูกอีกคนให้เขาด้วย หลังพายุผ่านพ้นไป เขาพาครอบครัวเข้าไปในป่าลึก แต่เมื่อเห็นเรือขนาดมหึมาในทะเล ฉันรู้ว่าอารยธรรมมายาที่ล้าหลังกำลังจะถูกแทนที่โดยคนนอกพวกนี้ แต่นั่นไม่เกี่ยวกับฉันอีกต่อไปแล้ว เพราะป่าข้างหน้านี่แหละคือบ้านของฉัน